ข้างหน้าตรงนี้นิดนึง ผมยืนให้ครับผมครับ เพลงนี้ผมเตรียมมาจากบ้าน
ร้องเพลงอีกแล้วเหรอ
เออทีมงานทีมงานตัวเซอร์ไพรส์เอ่อกดเตรียมพร้อมไว้ด้วยนะครับ
เออเออ กด สักที
โอเค พี่ตั้ม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เพลงนี้ร้องให้นะครับเนวี่คิม
พบกับกันนัมสไตล์ พี่เพิ่งเคยมาหนีจากบ้านมามาวันเกิดกันนะแต่น้องมองเห็นอยู่ห้องเรียน
อ่ะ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 
ร้อยอย่างนี้ ก็ต้องมีที่จะลองแบบน้อยเนี่ยมีด้วยกันนะจ๊ะ คือสารนั่นเอง นี่ต้องสารนั่นเอง สารนั่นเอง นี่มาทุกทีก็คงต้องสารนั่นเอง อยากจะบอกมีกันเขากล้ามโต ทำมือที่โค กับนักโต เห็นแล้วลงโอ้ ไอ้นั่นก็โตไอ้นี่ก็โตไอ้นี่ก็โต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  พบกับกันน้ำตาย
พบกับกันน้ำ
โอ้ พบกับกันน้ำตาย เอ๊ะ sexy lady boy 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 เอ๊ะ sexy lady boy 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 เอ๊ะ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  พบกับ ครับ
เซอร์ไพรส์ไหมครับ สุดยอดครับ
ขอบคุณมาก โอ้โหน่ารักมากน่ารักมาก นี่ไม่มีบอกอะไรเนี่ย
อ่า
กังนัมสไตล์กังนัมสไตล์ครับผม เมื่อกี้
เมื่อกี้เป็นกันดั้มสไตล์ค่ะ
เมื่อกี้ไม่ใช่ครับเป็นกันกันดำสไตล์ครับ
อะไรนะ
กันดำสไตล์
มึงไม่ต้องขยี้หรอกทุกคนรู้กันหมดแล้ว เออ ขอบคุณมาก น่ารักมากนะครับ ก็คนนี้พระเอกอนาคตพระเอกแน่นอนนะครับผม นะ คนนี้ไม่อยากพูดถึงอ่ะ โอ้ คนนี้ก็สวยมาก น้องสาวที่น่ารักคนนี้น่ารักไหมครับ วันนี้เขามีเพลงมาฝากเรานะครับชื่อเพลงว่า
นั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอพอพอโตได้แล้วโตได้แล้ว อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อไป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  ก็ ก็ เมียจะพูดกับพี่กันไหมครับ เอาคนนี้สุดไม่ขาขาดไม่ได้คนนี้ เต้นด้วยฮะอะไรอย่างเงี้ย เขาใครอัดวิดีโอไว้เดี๋ยวขอขอดูนะครับ
จริงๆเป็นคนไม่เต้นเลยค่ะแต่ว่าจริงๆน้องสองคนนี้มาตั้งแต่เช้าแล้วกันอาจจะยังไม่ทราบน้องเฟรมกับน้องพลอยเนี่ยมารอนานมากจริงๆเพื่อจะมาเซอร์ไพรส์พี่กันเลย
ผม นึกออกเลยว่า เพลงนี้ใครเป็นคนต้นคิด ครับ มีอยู่คนเดียวครับ เต้นได้ทั้งวี่ทั้งวัน ไปไปกองละครกองนู้นน่ะอะไรนะ พันท้ายนรสิงห์ก็ไปเต้นใส่ชุดนวลน่ะ ไม่มีภาพนางเอกเหลืออยู่เลย
ไม่แต่แต่น้องกันกับ Mutmee ก็เต้นกันในกองตลอดนี่ค่ะเห็นบอกว่าสองคนนี้เป๊ะที่สุดในซิทคอม
เขา เขาสอนผมเต้นผมเต้นไม่เป็นครับ
จริงเหรอ
พอแล้วพอแล้ว อ่ะ
ฮะ จริงๆกันเต้นได้
ใครเห็นกันกับ เฟรมเต้นกันสไตล์ครับ เอาแล้ว คือผมอะผมไม่เท่าไหร่นะแต่มันขี้อายมาก เอาล่ะเอาป่ะล่ะ
เอาปะล่ะ
ตัวตัวป่ะล่ะ
ใครอยากใครอยากใครอยากเห็นอีกทีช่วยปรบมือหน่อยได้ไหมคะ
สังเกตที่เหงื่อ
พี่แจ๊คด้วยนะพี่แจ๊คด้วยนะ
สังเกตที่เหงื่อบนใบหน้ามันครับตอนนี้
กบบ้างดิ
กบกบอยากเห็นพี่นัทพี่นัทเต้นน่ะ
อันนี้อะไร ผมจะบอกว่าไม่ต้อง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  ผมหวงผมหวง ผมจะบอกว่าคนนี้เพื่อนของผมคนนี้เป็นคนที่มีพื้นฐาน พื้นฐานทางด้านดนตรีด้านการเต้น ด้านทุกอย่างเป็นคนที่มีพื้นฐานดีมาก
แย่มาก
คือเชื่อไหมครับว่าคือผมพยายามให้เขาฝึกให้เขาตีตีกลองนะครับผมเพื่อจะได้แบบอยู่วงเดียวกัน มึงยืนเฉยๆเถอะ ครับดีแล้ว อ่ะ แก้ตัวไหมครับ
ไม่แก้ไม่แก้อะไรทั้งนั้นครับ
อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมีการโชว์เต้นนะครับของกบแล้วก็ เฟรม
นัดด้วยเหรอ
ดนตรีมานัดด้วยครับ
ฮะ เอาเอาแล้วกันอ่ะกันอ่ะ
นี่เต้นเป็นอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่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 อันนี้อันนี้ ไหนๆก็จะลากมาแล้วอ่ะ ขอพี่แจ็คด้วยได้ไหมครับ นะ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 มาทางนี้
ทำไม
กังนัมสไตล์ นี่ตัวจริงตัวจริง
เขินเลย มาก เดี๋ยวเฟรมตะกี้มึงทำอะไรวะ ตะกี้เขาเรียกว่าท่าอะไรครับ
อ่า กลางวันสไตล์ครับ
อ่ะโอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้นะครับที่มาเซอร์ไพรส์กัน โอ้ วันนี้แบบ เย้ไว้กับสไตล์ จากลูกพี่ลูกน้องนะครับผม พี่แจ็คนะครับ
มาแป๊บเดียว